ก่อนจะถูกอนุมัติผ่านการสร้างรายได้ พวกเราต้องถูกตรวจสอบบางคนหลายปีหลายเดือนนะคะ แล้วทำไมยังต้องถูกตรวจสอบย้อนหลังอีกหลังจากผ่านสร้างรายได้แล้ว อันนี้คือคำถามที่ยังมันสงสัย วันนี้มีคลายข้อสงสัยมาให้เพื่อนๆนะคะ ส่งต่อกันวันนี้นะคะ สิ่งแรกนะคะ ที่ก่อนจะผ่านสร้างรายได้เนี่ย ตรวจรอบแรกของ Facebook เนี่ยเขาจะตรวจพื้นฐานไม่ได้ตรวจละเอียดทุกโพสต์นะคะ ส่วนใหญ่เข้าใจว่าตรวจละเอียดก่อนผ่านแล้วเพราะนานเหลือเกินถูกไหมคะ แต่แต่นะคะ ตรวจเฉพาะอะไร ตรวจเฉพาะประวัติความเสี่ยงระดับใหญ่ หรือภาพกว้างๆที่เป็นความเสี่ยง อ่า เช่น เคยทำผิดกฎรุนแรงไหมนะคะ โพสต์สุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยไหม มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ชัดเจนไหม บัญชีมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า นี่คือด่านแรกของครีเอเตอร์ที่จะถูกอนุมัติให้ผ่านการสร้างรายได้นะคะ ไม่ได้ตรวจทุกคลิป ไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ตรวจทุกภาพ ไม่ได้ตรวจทุกสตอรี่นะคะ ไม่ได้ตรวจทั้งหมดเลย สอง หลังผ่านแล้ว เอ ไอ จะทำงานตลอดอายุบัญชี หลังผ่าน Facebook จะตรวจละเอียดขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะบัญชีเราได้รับเงินนะคะ Facebook จะต้องมั่นใจว่าเนื้อหาไม่ละเมิดกฎโปรแกรม อ่า แล้วอะไรบ้างที่ระบบเขาจะตรวจแบบเรียลไทม์นะคะ คลิปใหม่ทุกคลิป คลิปที่กำลังไวรัลนะคะ เนื้อหาเก่าคนดูเยอะอีกครั้งหนึ่ง เนื้อหาเข้าถึงสูงผิดปกตินะคะ นโยบายข้อที่สาม นโยบายเปลี่ยนตลอดเวลา นโยบาย Facebook เปลี่ยนตลอดเวลา อดีตเราไม่ผิด คลิปเราไม่ผิด วันนี้คลิปเราในอดีตอาจจะผิด เพราะ Facebook ต้องอัปเดต ตามปัญหาโลก ปัญหาของโลก อัปเดตตามปัญหาของโลกคืออะไร เช่น ลิขสิทธิ์เพลง ความเป็นส่วนตัวของเด็กนะคะ คอนเทนต์รุนแรง ฉากอุบัติเหตุผู้ป่วยเจ็บ ผู้ป่วยบาดเจ็บนะคะ การนำเสียงความคิดเห็นโฆษณามาทับกันใหม่ อ่า พอนโยบายเปลี่ยน ระบบย้อนตรวจเนื้อหาเดิมของเราตามกฎ อ่า ทีนี้ข้อสี่บัญชีโตเร็วจะถูกตรวจบ่อย ไวรัลเนี่ยจะถูกตรวจบ่อย ตรวจระบบจะตรวจอะไร ตรวจละเอียดขึ้น อ่า ตรวจย้อนหลัง เนื้อหาเข้าถึงสูงนะคะ ตรวจภาพโปรไฟล์ปกสตอรี่นะคะ หรือว่าไฮไลท์คลิปเก่าๆ อ่า เพราะอะไร เพราะบัญชีโตเร็วเท่ากับมีความเสี่ยงต่อการโดนรายงาน หรือว่ามีผลกับผู้ชมสูงนั่นเองนะคะ หก Facebook ต้องรักษาคุณภาพของผู้ลงโฆษณา อ่า คอนเทนต์ปลอดภัยไหม ไม่มีลิขสิทธิ์นะ ไม่มีความรุนแรงนะ ไม่สร้างความเสียหายให้กับแบรนด์โฆษณานะ ดังนั้นต้องสุ่มตรวจย้อนหลังเป็นประจำ สรุปค่ะ ทำไมต้องตรวจย้อนหลัง อ่า ทั้งที่ตรวจมาหลายปีก่อนจะผ่าน อ่า ก็คือหนึ่งรอบแรกตรวจภาพรวมไม่ละเอียด สองผ่านแล้วระบบตรวจเข้มกว่าเดิมนะคะ ตรวจเข้มกว่าก่อนผ่านอีก สาม นโยบายเปลี่ยน ย้อนตรวจเนื้อหาเก่า สี่ ช่องโตเร็วนะคะ ถูกตรวจบ่อย ห้า เพื่อความปลอดภัยของโฆษณา ยายมนตั้งคำถามอีก ขออีกนิดนึง สรุปตรวจกี่ปีย้อนหลังกันแน่คะ ถามได้คำตอบมาหลายรอบหลายรอบหลายรอบมากค่ะ ระบบ Facebook จะตั้งกรอบไว้เปิด จะไม่ตั้งกรอบไว้ปิด อ่า หมายความว่าไม่ไม่มีความชัดเจนนะคะ สรุปก็คือตรวจต่อเนื่องตลอดอายุบัญชีค่ะบอกพี่น้องมาที่นี่คำตอบชัดเจนมากเลยค่ะ ตรวจต่อเนื่องตลอดอายุบัญชีไม่มีสิ้นสุด ยินดีด้วยกับทุกคนนะคะ บัญชีที่เปิดมาหลายปีก็ต้องเข้าไปตรวจสอบกันอีกละเหมือนของยายมนเนี่ยเนาะโอเค วันนี้มาเคลียร์ข้อข้องใจของตัวเองว่าก่อนจะผ่านก็ตรวจนานเหลือเกินนะคะ แล้วผ่านแล้วมาตรวจไอ้อย่างอีกกับเจ้าอ่าวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วเนาะทุกคนนะคะยายมนส่งต่อเนื้อหาวันนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันเกิดคุณยายมนนะคะ Happy Birthday คิดดีทำดีพูดดี แล้วความดีจะทำหน้าที่ของมันเองค่ะ สวัสดีจ้ะ